สวัสดีค่ะ พบกับ每日中文词林ภาษาจีนวันละนิดกับนินิดาวันอัศวทวีโชค Mahuizhen ค่ะ ถ้าเราจะพูดถึงบ้านนะคะ ภาษาจีนเราจะพูดคำว่าเจีย เจียแปลว่าบ้านค่ะ และถ้าเกิดว่าเราจะพูดถึงเฟอร์นิเจอร์นะคะ เราก็แค่เอาคำว่าเจียที่แปลว่าบ้านนะคะ มาบวกกับคำว่าจี้ที่แปลว่าอุปกรณ์กลายเป็นคำว่าเจียจี้ เจียจี้ก็คือเฟอร์นิเจอร์นั่นเองค่ะและเราสามารถพูดเป็นประโยคได้ง่าย ๆนะคะ ถ้าเกิดว่าเราอยากจะบอกว่าบ้านของฉันมีเฟอร์นิเจอร์อยู่มากมายนะคะ เราจะพูดเป็นภาษาจีนได้ว่า我的家有很多家具我的家有很多家具我的家ก็คือบ้านของฉันนะคะ有แปลว่ามี很多ก็คือมากมายค่ะ และ家具แปลว่าเฟอร์นิเจอร์นั่นเองค่ะ รวมกันทั้งประโยคนะคะ我的家有很多家具ก็คือบ้านของฉันมีเฟอร์นิเจอร์มากมายค่ะ และสำหรับคราวหน้านะคะนี้จะมีคำว่าอะไรมาฝากกันนั้น อย่าลืมติดตามได้ในภาษาจีนวันละนิดกับนินิดาวันได้ใหม่ค่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ 再见。